สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับผม YZF R15 นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สีดำเดิมโรงงานเลยสวยมากๆนะครับคันนี้ สวยกริบทุกจุดนะครับ ชุดสีสวยนะครับ ลายริ้วรอยเลยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ แทบไม่มี ยางดอกเหลือๆนะฮะ ล้อเดิมๆนะครับ ท้ายเดิม สภาพเดิมๆเลยนะครับ ชุดสีนี่สวยมากนะฮะ อันนี้มีฝุ่นเกาะหน่อย ดูไมล์นะครับผม คันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมาก ท่อเดิมๆพร้อมใช้นะฮะ เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆนะครับ ไม่มีดังไม่มีควันใดๆ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ลูกค้าใช้งานได้เลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะผมก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ